ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นตอนที่สองนะคะ ของหนังสือ อยู่ด้วยปัญญาปัญหาไม่มีนะคะ อันนี้ก็จะขอเริ่มจาก บทความ เอ่อ เป็น เป็นกรนะคะ พระบิดรแห่งแผ่นดิน นี่นะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นภาพเก่า นะคะ อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ แต่ขอ ให้ดูนะคะ โอ้ร่มโพธิ์ทองของพระศก พระเมตตาแผ่ปกป้องให้ ปวงราชปราศทุกข์สุขใจ ปัญหาน้อยใหญ่ลดลง พระคือบิดรแผ่นดิน เสด็จเยือนถึงถิ่นประสงค์ กลาง กรุงทุ่งนาป่าดง พระทรงติดตามถามทุกข์ ราชกิจหมายมากตรากตรำ จากเช้าจดคร่ำคันขลุก เสโทลินไหลเพื่อไถ่ทุกข์ ให้ราชศพสุขสราน บุญของคนไทยทั้งชาติ ที่มีมหาราชปกบ้าน พระคุณาล้นฟ้าสุดประมาณ ทวยราชกราบกรานบูชา อันนี้เป็นบทกลอนของ อ่า คนนี้ก็ชื่ออะไรนะ ทะยาลุ อืม ทะยาลุนะคะ นี่ค่ะเป็นรูป พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า เอาเป็นภาพเก่าเก่าเก่านะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาต่อ ต่อ บทที่สองนะคะ ของ อยู่ด้วยปัญญาปัญหาไม่มี โดยท่านพุทธทาสภิกขุนะคะ อืม อืม ก็เริ่มต้นที่นั่นนะคะ อืม ให้จำไว้ด้วยว่าพระพุทธศาสนานั้น สอนให้เราเข้าใจ ชัดเจนในเรื่องทุกข์และการดับทุกข์ได้ ส่วนเรื่องอื่นนั้นมันเป็นเรื่องประกอบไม่ใช่เรื่องสำคัญ ไม่ได้เป็นไปเพื่อความดับทุกข์อย่างแท้จริง แต่ว่าคนชอบสิ่งเหล่านั้น เพราะว่ามันตื่นเต้นดี ฟังแล้วมันตื่นเต้น ไอ้กลัวก็กลัว แต่ว่ามันสนุกดีนะคะ นางนาคพระโขนงนี่เด็กดูแล้วเสียว โอ้ เพราะไส้มันเดินไปได้ เด็กดูแล้วก็เสียว กลัวผีขึ้นมา ไม่น่าเอามาออกโทรทัศน์ไอ้เรื่องผีๆทั้งหลายเหล่านี้ เพราะไม่ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลย นอกจากสร้างภาพผีขึ้นในจิตใจเด็ก แล้วเด็กก็กลัวผีต่อไป ไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักสิ้น อ่า อันนี้ก็หลวงพ่อน่าจะเอ่ยถึงเรื่องกลัวผีนะคะ อืม อ่า อะไร กบว กบว หยุด น่าจะพิจารณาไม่อนุมัติ ให้อนุญาตให้ฉายหนังประเภทนี้ทางโทรทัศน์ เพราะเป็นการเพาะนิสัยขี้ขลาดในเรื่องไม่เป็นเรื่อง เช่น กลัวผี นี่ไม่เป็นเรื่อง กลัวเรื่อยไป ไม่มีปัญญาเมื่อใดก็ยังกลัวอยู่เมื่อนั้น แต่พอมีปัญญาได้รู้ว่ามันไม่มีจริง ถ้าเราพูดสอนในรูปอย่างนั้นเด็กก็จะไม่กลัวผีที่เราเข้าใจกันทั่วๆไป แต่จะกลัวความชั่ว กลัวผีการพนัน กลัวผีน้ำเมา กลัวผีเที่ยวกลางคืน อืม กลัวผีการพนัน กลัวผีชั่ว กลัวผีน้ำ กลัวผีโกรธผีหลง นี่กลัวไม่อยากให้ผีเหล่านั้นมาอยู่ในใจของตัว แล้วก็จะหลีกพ้นไปจากความชั่วได้ พอเด็กไปป่าช้า พาเด็กไปป่าช้าเสียบ้าง ให้เขาดูว่าที่เขาทำไว้นี้เป็นหน้าที่สำหรับเก็บซากศพ ไม่ใช่เป็นที่เก็บผี เพราะผีนั้นเอามาเก็บอย่างนี้ไม่ได้ ผีคือความคิดมันอยู่ในใจของเราไม่ได้มานอนในที่อย่างนี้ หรือว่าเอาไปดูซากศพที่เวลารดน้ำศพ เด็กไม่ได้กลัวหรอก เด็กเห็นก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอก เคยเอาโครงกระดูกไปไว้ที่วัดอุโมงค์เชียงใหม่ เด็กขนาดอายุสักสี่ขวบนี่มันคำเล่นดึงดึง ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ตกใจ ไม่ได้กลัวอะไรสักหน่อย คุณยายนี่สิ ตัวการใหญ่พอโผล่เข้าไปเห็นหลานทำอย่างนั้น ว้ายตายแล้ว อย่าไปดึง อย่าไปดึง หลานก็ตกใจอะไร คุณยายตายแล้ว คุณยายบอกว่าอย่าไปยุ่งนะ ผี อ่า เด็กก็ตกใจวิ่งหนีเลย วิ่งหนีโครงกระดูกทันที นี่คุณยายนี่ทำผิดมาก คือไปตกใจแทนเด็กไม่เข้าเรื่อง ความจริงเด็กไม่ได้กลัวอะไร เขาไปคำๆไปดูแล้วเราอธิบายให้ฟังว่า นี่ละเหมือนกับของหนู นี่ฝ่าเท้า นี่ซี่โครง นี่เนื้อมันหุ้มไว้ นี่หนังมันหุ้มไว้ นี่เล็บไม่มี หลุดเพราะไม่มีเนื้อ เหลือแต่กระดูก อธิบายสรีระร่างกายให้เด็กฟัง เด็กก็จะรู้ว่า อ้อ ร่างกายเหล่านี้ข้างในมีแก่นคือกระดูก แล้วมีเนื้อพอกไว้ แล้วมีเส้นเลือด มีอะไรหลายอย่างอยู่ในนี้ เด็กก็จะไม่กลัวสิ่งเหล่านั้น แต่จะมายืนดูสบายๆ ไม่ต้องกลัวอะไร ทีนี้ผู้ใหญ่รับมานานในเรื่องอย่างนี้ แล้วไม่เปลี่ยนเป็นความเชื่อ เอาความเชื่อที่ตัวรับไว้ ผิดใส่ไปใส่ในสมองเด็กต่อไปเด็กก็เลยกลัวต่อสิ่งเหล่านั้น อืม สมมุติว่าในห้องห้องหนึ่งคนไปนอนแล้วเห็นผีผีมาหลอกมาอะไรต่างๆ คนไม่รู้อย่าเล่าอะไรให้เขาฟังแล้วเขาไปนอนคนนั้นจะนอนหลับสบายตลอดคืน แต่ถ้ารู้แล้วนอนไม่หลับเลย ใจมันยึดถือว่าห้องนี้มีผี แล้วเดี๋ยวตัวเองน่ะ สร้างภาพผีออกมาแล้วก็จะต้องตกใจ เวลานอนก็ฝัน เพราะว่าก่อนนอนมันคิดเรื่องผีแล้ว แล้วก็ฝันเรื่องผี ผีมานั่งบนท้องบ้าง มานั่งดึงขาดึงแขนบ้าง ฝันทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องจริง แล้วนอนไม่หลับสักคืนนั้น ต้องตามไฟไว้ให้สว่าง เพราะนึกว่าผีมาเวลามืด ผีไม่จริง มาเวลามืด ผีจริงต้องมาแจ้งๆ จะได้เห็นหน้ากัน แต่ว่ามันไม่ได้เป็นผีจริง เป็นผีหลอก มีคนเขียนหนังสือไว้ว่าผีหลอกช่างผีตามทีมัน ไอ้คนกันหลอกกันเองน่าเกรงนัก ผีหลอกไม่น่ากลัว ไม่ถึงกับเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินอะไร แต่คนหลอกสิแย่ หลอกเอาจนล้มไปตามๆกัน ล้มกันเสียหายกันใหญ่เพราะหลอก เมื่อเช้านี้ฟังข่าววิทยุหกโมงเช้าเขาบอกว่า แต่งตัวใส่เครื่องแบบของธกสธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์ที่กำแพงเพชร แล้วก็ไปเที่ยวบอกคนที่ยืมเงินธนาคาร บอกว่าธนาคารเขาจะให้รางวัลแก่คนที่ยืมเงินมานี่ จะมีการจับฉลาก ใครจะเป็นสมาชิกเพื่อที่จะจับฉลากต้องเสียเงินคนละเก้าร้อยเที่ยว เที่ยวเก็บเงินชาวบ้าน ชาวบ้านอยากได้รางวัลแล้วก็หายหัวไป ชาวบ้านก็มาถามที่ธนาคารว่าเมื่อไรจะแจกรางวัลล่ะ รางวัลอะไร อ้าว ก็เจ้าหน้าที่ไปบอกพวกผมนะ เอาเงินผมไปแล้วคนละเก้าร้อย เก้าร้อยนี่ดีนะ มันไม่เอาครบพัน เว้นไว้ให้ร้อยไว้สำหรับเดินมาต่อว่าธนาคาร เอาเงินมาแล้วนี่ผมมาถาม อ้าว ธนาคารไม่เคยใช้ไม่เคยบอก ท่านทั้งหลายนี่ถูกหลอกแล้ว ไอ้คนที่จะหลอกนี่มันเรียนรู้จิตวิทยาเอาความต้องการของคนมาหลอก คนอยากได้เงิน อยากได้รางวัล อยากได้นั่นอยากได้นี่ ทีนี้มันก็หลอก เพราะว่าคนมันอยากได้ถ้าเราไม่อยาก จะไม่ถูกหลอก ยืนการอยู่ว่าจะไม่เอาใครอะไรจะให้อะไรก็ไม่เอา มีเท่านี้พอแล้ว คนนั้นจะไม่ถูกหลอกเลย แต่ถ้าหากว่าพอเขาบอกแล้ว แม้น้ำลายมันซึมออกมาเชียวอยากขึ้นมา ไอ้คนที่มาหลอกเราก็รู้กิริยา พวกนี้เก่งมาก เขาเชี่ยวชาญทางต้มมนุษย์ เขารู้ว่าพอเราพอใจตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวมันยุส่งพักเดียว เซ็นชื่อเอาไปเรียบร้อย เก้าร้อย พันหนึ่งมา มากกว่านั้นก็ได้ มันต้องพูดให้เราพอใจให้เราอยากได้ แล้วก็เลยเอาไปหายไปเลยเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใครจะมาบอกว่าจะมีอะไรให้ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ฟังแล้วเราต้องใช้ปัญญา บอกกับตัวเองว่าอย่าไปเอากับเขาเลยเท่านี้ก็พอใช้แล้ว พอใจเสียเท่านั้นมันก็ไม่มีอะไร ไม่มีใครมาหลอกมาต้มให้เรา มีชีวิตก็ไม่มีปัญหา การแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องทำด้วยปัญญา อย่าทำด้วยความไม่มีปัญญา เพราะถ้าทำโดยไม่มีปัญญาก็จะเพิ่มปัญหาให้แก่ชีวิตมากขึ้น ถ้าเราใช้ปัญญาเป็นเครื่องแก้ ปัญหาเหล่านั้นก็จะหมดไปสิ้นไปโดยลำดับ เพราะเรารู้ว่าสาเหตุของเรื่องมันอยู่ที่อะไร เราควรจะแก้ที่อะไร เราแก้ถูกปมถูกเงื่อนสิ่งนั้นมันก็หายไป แต่ถ้าเราแก้ไม่ถูกปมถูกเงื่อน เราก็ต้องมีความเป็นทุกข์อยู่เรื่อยไปไม่รู้จักจบสิ้น เราทุกคนที่เกิดมาเป็นคนไทยอยู่ภายใต้บารมีธรรมของพระพุทธศาสนา ควรเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน มาเป็นพระ มาเป็นพรประจำจิตใจ เป็นพรประจำการงาน เป็นพรประจำบ้านเรือน พรประจำประเทศชาติอยู่ตลอดเวลา ด้วยความมีเมตตาต่อกัน อย่าโกรธ อย่าเกลียดกัน อย่าสร้างปัญหาให้แก่กัน อย่าทำอะไรอะไรให้ใครๆต้องเดือดร้อน ให้เราคอยเตือนใจอยู่เสมอว่า การทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นบาปเป็นโทษ ตัวเราเองจะได้รับบาปนั้น เราควรจะคิดจะพูดจะทำแต่เรื่องที่ทำให้คนอื่นสบายใจ อย่าคิดอย่าพูดทำอะไรที่ทำให้คนอื่นเดือดเนื้อร้อนใจ เผลอๆมารมันเข้ามารบกวนจิตใจให้เราคิดผิด พูดผิดทำผิดไปบ้าง ก็ให้มีสติรู้ทัน มีปัญญารู้เท่าต่อสิ่งนั้นว่าสิ่งนี้มันแซงขึ้นมา คล้ายคนขับรถไม่ควรไม่เคารพกฎจราจรแซงในที่ไม่ควรแซง กิเลสคือความชั่วมันแซงความดีขึ้นมา เราก็อย่าให้มันแซงต่อไป รีบสกัดมันทันทีด้วยสติปัญญา รู้ทันแล้วก็รู้เท่า สิ่งนั้นก็จะหยุดแซงทันที เพราะใจเรานั้นมันคิดได้ทีละอย่างในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่ง ขณะที่เราเผลอความชั่วก็เกิดขึ้น พอเรามีสติมารู้ทันความชั่วนั้นหยุดทันที ใช้ปัญญาพิจารณาว่ามันไม่ดีไม่งาม อย่างไร ความชั่วนั้นก็หายไปไม่มารบกวนเราต่อไป ปราบมันบ่อยๆ มันก็ชินจนเป็นนิสัย แล้วเราก็เกลียดใครไม่เป็น โกรธใครไม่เป็น คิดทำร้ายใครไม่เป็น เรามีแต่ความรัก ความเมตตา ผู้ใดอยู่ด้วยความรักผู้นั้นอยู่กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ผู้ใดอยู่ด้วยความเกลียดผู้นั้นอยู่กับผีกับมาร อยู่กับพระมีความสุขความเจริญ อยู่กับผีมีความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งกายทั้งใจ สูญเสียทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงด้วยประการต่างๆ เพราะฉะนั้นจะขึ้นปีใหม่สิ่งใดที่เป็นผีเราตัดทิ้งไป เป็นของเก่าเป็นของเน่าของบูดเราไม่เอาไปไว้ในปีใหม่ ทิ้งไปกับปีเก่าเลย ผีดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการเล่น เล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงานผีทั้งหลายทั้งปวงกวาดทิ้งไปเสีย อย่าให้มันมาเกาะอยู่กับเราต่อไป ถือหลักที่เจ้าคุณพุทธทาสพูดถึงเรื่องอตัมมยตาหมายความว่าจะไม่ไปเป็นอย่างนั้นอีกต่อไปจะไม่ทำสิ่งนั้นต่อไป อะไรที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ชอบเราก็พูดกับตัวเองว่าฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่ทำแล้ว ฉันเลิกแล้วจากสิ่งนั้น เพราะมันนำความทุกข์มาให้แก่ฉัน แก่ครอบครัว แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของฉัน ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำลาย แต่เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อล้าหลังใคร แต่เกิดมาเพื่อความก้าวหน้า เราเป็นพุทธบริษัท เราต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้มีความเบิกบานแจ่มใส ในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ชีวิตก็จะเรียบร้อยไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหา ไม่มีความทุกข์ความขุ่นข้องหมองใจ ชีวิตที่จะอยู่มีความสุขอย่างแท้จริงนั้นต้องอยู่ด้วยปัญญา อยู่ด้วยความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรถูกต้องตามสภาพที่เป็นจริง แล้วทำหน้าที่ด้วยความรักขยันเอาใจใส่ใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถเพื่อทำงานให้เจริญ ให้ก้าวหน้าด้วยอุดมการณ์ งานคือชีวิต ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุกเป็นสุขขณะทำงาน อย่าถืออุดมการณ์ว่างานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข อย่าทำงานเพื่อเงินเพื่อเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ให้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม เราทั้งหลายจงเดินตามรอยเท้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงกระทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเสียสละด้วยความเหน็ดเหนื่อย จนพระเสโทไหลมาที่ปลายพระนาสิก ช่างภาพเขาถ่ายรูปไว้ชี้ให้เห็นว่าในหลวงทรงงานหนักนัก พระเจ้าแผ่นดินของเราทั้งหลายนั้น เป็นยอดปูชนียบุคคลของประชาชนชาวไทยชาวโลกทั้งหลาย เขารู้จักพระองค์ว่าเป็นพระราชาผู้ทรงศีลทรงธรรม เป็นพระราชาผู้เสียสละ เป็นพระราชาผู้เข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง ในที่สุดขอตั้งจิตอธิษฐานขออวยพรให้ประชาชนชาวไทยทั่วหน้าทำหน้าที่ด้วยสติปัญญาให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมะด้วยความงดงามความดี ด้วยความสุขอันถาวรจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อันนี้ก็เป็นหนังสือของท่านพระพุทธทาสภิกขุนะคะ ที่ท่านได้เทศนา ธรรมสั่งสอนใน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ ในวันเนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะคะ เป็นสกส ที่แจกให้แก่ พุทธบริษัททั้งหลายนะคะนี่ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ตอนที่สองของอยู่ด้วยปัญญาปัญหาไม่มีนะคะ อันนี้ก็เป็นการอ่านหนังสือส่งไปให้คุณย่าฟังนะคะ คุณย่าก็คืออายุมากแล้ว ต่อไปก็จะมี อ่านหนังสือเล่มอื่นๆที่เกี่ยวกับธรรมะให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณที่ฟังนะคะ ที่กดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ